ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง TALAY Gaming นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้กลับมาเล่น Vehicle Legends ทุกทีหลังจากไม่ได้เล่นมาสองอาทิตย์เลยนะครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับ อ่า ไปเราเข้าไปดูร้านค้ากันเลย ก็ที่อัปเดตใหม่มามี Pagani มาสามคัน oh my god Huayra R คันนี้ผมซื้อแน่ ซื้อรีวิวแน่ มาดูคันแรกก่อนเลย คันแรกก็เป็น Pagani Zonda F อะไรไม่รู้นะครับ โห ผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะ เพราะผมผมอยากจะเอาเวลาทั้งหมดที่เหลือไปรีวิว Huayra R อุ้ยอย่างเท่ เปิดเลยได้บ้างเนี่ย โอ้โห เปิดได้หมดเลย มาคันต่อมานะครับ ราคาอุ้ยผมลืมให้ดูราคา คันนี้ราคาอยู่ที่แปดแสนนะครับ ความเร็วเดิมๆอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยสองจุดเก้าห้าวิ เบรกห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ handling ห้าสิบเจ็ดนะครับมาคันต่อไป คือ Pagani Zonda Revo โอ้โห อะไรเนี่ย อ่านชื่อโคตรยากเลย งั้นมาดูราคากัน ราคาอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ส่วนความเร็วเดิมๆอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ส่วนอัตราเร่งสูงถึงร้อยสองจุดสามเก้าวิ เบรกหกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ handling หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ โหสียังสวยอะคันเนี้ย โอ้ยนี่มันตัวเดียวกับ Zonda Zonda อันนี้เลย Zonda R อ๋อ นี่เปิดแบบ Zonda R เหมือนกันเลยด้านหน้าด้านหลัง โอ้ยยังเท่แบบเปิดประทุนด้วย คันต่อมานี่คันในดวงใจผมติ๊กดาวไว้ละ รานั่นก็คือ Pagani Huayra R นะครับ ราคาสี่ล้านสี่ล้านแปดแสน ความเร็วเดิมๆอยู่ที่สามร้อยแปดสิบหกกิโลเมตรศูนย์ถึงร้อย สองจุดสี่ศูนย์วินะครับ เบรกหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ handling หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แป๊บนึงนะครับ เอ่ม มาก็ เอ่อ พระเอกของวิดีโอนี้ก็คือคันนี้เลยนะครับ ผมจะมากดซื้อกันเลย สาม สอง หนึ่ง อื้อหือตังเหลือสามแสน เอ้ย ไม่ใช่ สามล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน เปิดอะไรได้บ้างยังไม่ได้ดูเลย โอ้นี่ เปิดแบบ ถอดออกนะครับ ไม่ได้ยก โอ้นี่ อันนี้คืออัปเดตใหม่ที่ผมเห็นนะ คือมีประตูมันเลื่อนเองด้วย อย่างเท่เลย มา เรามาฟังเสียงกันก่อน ฟังเสียงสตาร์ทกัน ติ๊กดาวเลย อ้าว โอ้โห เสียง เสียงแสบหูมาก ขายได้เท่าไหร่ สามล้านเหมือนเดิม กูยังเฟี้ยว ยังเฟี้ยวเลย ว่าเดี๋ยวมันมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปที่สอง เสียงวีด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  ฟังเสียงเดินเบานี่ครับ เสียงเดินเบา เสียงเดินเบายังลั่นอ่ะ มาฟังเสียงเบิ้ลกัน หุย <laughs> โอ้โหไฟออกเลย ดูภายในกันนะครับ เอ้ยผมจะถอยมาทำไมเนี่ย โอ้มันมันเห็นมึงอ่ะผมผมต้องลงจากรถ โอ้ย ผมต้องลงจากรถแล้วทำอย่างเงี้ย อ่านี่ภายในโอ้ย อย่างที่ปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลโชว์นะครับ โอ้ยอย่างเท่อะ เรามาดูเครื่องกัน โอ้ย อย่างสุดไปเราไปดูแดกเดิมๆกันดีกว่า ดูเสียงสตาร์ทอย่างตึง ผมเอาเสียงไว้ที่หนึ่งแล้วกัน มาอุ้ยอะไรอะ world อ๋อ warp ไป ที่ auto shop ได้นะครับ แล้วก็ warp ไป race warp ไปลงจอด บนชั้นดาดฟ้าที่แต่งรถชั้นดาดฟ้า มาเปิดไฟกันหน่อยโอ้โห เฟี้ยวเลย มาเรามาลอง drag กัน ว่าเดิมๆจะเท่าไหร่กี่วิ แล้วอัตราเร่งจะดี ขนาดไหนนะครับ สามสองหนึ่ง มา โอ้ยอย่างลั่น สามสองหนึ่ง โอ้สูงถึงร้อยได้เยอะ เดิมๆถือว่าดีเลยนะกี่วิกี่วิกี่วิ แปดจุดศูนย์โอ้ยแหลกเมื่อกี้แปดจุดศูนย์แปดนะ มาแล้วก็ไปแต่งกันเลยนะครับว่าจะ ตึงขนาดไหนหมดค่าแต่งไปกี่บาทนะครับโอ้ยชน ผมว้าไปดีกว่า ผมรู้สึก การเลี้ยงมันยังไม่ค่อยดีแล้วรถมันก็ดีด้วย อ่ะเรามาแต่งกัน สีผมอาจจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ผมรู้สึกมันดำเกินไป มาเอามาแต่งเทอร์โบเอาสุดเลย ถึง การขับเคลื่อน การขับเคลื่อนเป็นแบบสี่ล้อเหรอครับเนี่ยมันพอแปลภาษาไทยแล้วมันไม่ได้ มาเบรกสุดเลย อันนี้ก็สุด อ่าเหลือยาง ยางเป็นเลส โชค ผมปรับให้มันเตี้ยเลย ก็เตี้ยๆหน่อยชอบเตี้ย โอ้ย แล้วก็อันนี้เอาสูงหน่อยจึ๊บอ่าอย่างนี้แหละแบบเตี้ยประมาณนี้แหละโอ้โหยังเฟี้ยวยังรอ มาต่อมา เป็นโอ้ยมันแต่งไอ้นี่สีโชคได้ด้วยเปิดตรงนี้ นี่ผมผมไม่แต่งแล้วกันนะ กระจก ผมผมเอาแบบเดิมๆดีกว่า ทะเบียนไม่มีเป็นรถ track car ไม่มีทะเบียน มาสีล้อ เอาเป็นสีดำเลยผมเอาดำเลยดีกว่า ดำหรือเทาดีทุกคน เอาเป็นดำไปเลยแล้วกัน เออแล้ว โอ้เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เหรอไอ้เหลืองๆเนี่ย ส่วนสีอันนี้อุ้ยอันนี้เปลี่ยนได้หมดเลย อ๋อเปลี่ยนเป็นสีขาวได้แล้วมันไม่ใช่คาร์บอนเหรออ๋อนี่ไงคาร์บอน เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วแบบโอ้อะไรเนี่ย มันดูไม่ใช่ Huayra เลย ผมเอา เทาๆอย่างนี้โอ้เอาดำเนี่ยแหละดำไปเลย จบจบแต่มันดำเกินนิดนึงนะ ผมปรับก่อน เออประมาณนี้ โอ้ดำหมดเลย เสียดายมันเปลี่ยนตรงไอ้ขอบเหลืองๆนี้ไม่ได้อะถ้าเปลี่ยนได้มันจะเท่มากเลยดูดิมันเปลี่ยนได้นิดเดียวเอง อย่างผมเอาเป็นสีนี้แหละเทาๆโอเคแต่งหมดไปที่เรียบร้อยละ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับค่าแต่งก็ประมาณนี้เลยแป๊บนึงนะ โอ้เสียงสตาร์ท อืม ค่าแต่งก็ประมาณนี้เลยครับตึ้ง อ่า มาเราไป test drag กันเลยว่า จะตึงขนาดไหน drag อยู่ไหนนี่ จาก แปดจุดศูนย์แปด วิจะกลายเป็นกี่วินะครับ โอ้เพื่อนแข่งอยู่ งั้นผมตัดไปตอนแข่งเลยแล้วกัน มาผมก็ตัดมาตอนที่เพื่อนแข่งเสร็จแล้วนะครับ มา ห้าสี่สามสองหนึ่ง ฟืบ โอ้โหอัตราเร่งโอ้โอ้ยังโหดยังโหด กี่วิกี่วิกี่วิ จุดจุด หนึ่งศูนย์นะครับโอ้โหยังตึงเลย ไปเราไปไฮเวย์กันดีกว่า ผมว้าไปไฮเวย์ เพื่อนแข่งแล้ว โอ้ ตัดไปตอนแข่งอีกรอบนะครับ มาตอนนี้เพื่อนก็แข่งเสร็จแล้วมามาดูกันว่าไฮเวย์เราจะวิ่งเท่าไหร่ ผมไม่ได้วิ่งให้ดูด้วยนะว่าเดิมๆวิ่งเท่าไหร่อ่ะ คลิป คลิปนี้อาจจะมีแหลกบ้างนะครับเกมผมเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดี โอ้ ตันอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อัตราเร่งก็ดีด้วยนะ โอ้โหไฟลั่นท่อเลย โอ้โห ขาลงขาลง สี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับห้าแปดห้าเก้า โอ้โหถือว่าแบบดีมากคันนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย